วันนี้ลงมาทุ่งนานะทุกคนแล้วก็เห็นรถไถนาก็เลยมาถ่ายรถไถนาดีกว่า อันนี้ไถอะไรไม่รู้นะฮะ ไถกบ ใกล้ๆทุ่งนาก็จะเป็นป่าอ้อยนะฮะทุกคน นี่ นี่ต้นอะไรไม่รู้นะ อยากได้สักคันเหมือนกัน คูโบต้า อันนี้น่าจะเป็นการไถพรวน ไถพรวนเนาะ เพราะว่าดินมันละเอียดขึ้น มันไม่ได้เป็นไถเป็นเป็นก้อนไถใหญ่ๆ อันนี้ว่านไปนี่นะ อ๋อ อันนี้ อันนี้ไถกบข้าว เพราะว่าหว่านเม็ดข้าวไปแล้ว คูโบต้ารุ่น เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ SU คันใหญ่มากเลย เดี๋ยว เดินตามคันนาก่อน ฝั่งนี้มีข้าวขึ้นมาแล้วนะ ตรงนี้เป็นนาอีกที่หนึ่งนะฮะ จะเป็นนา น้าลุงป้าจะมาอยู่ติดติดกันหมดเลย นี่จะเสร็จแล้วนะเนี่ย ดินดินสวยมากดินออกแดงแดงดำดำเพราะว่า ฝนมันเพิ่งตกไง พายุเข้าเมื่อสองวันก่อนทำให้ดินดีมากเลย ตรงนู้นก็เป็นนาป้าแล้วก็เป็น สวนกล้วยของป้านะฮะ อันนี้ก็ป้าเหมือนกัน มีหลายป้ามาก ส่วนที่กำลังไถอยู่นี่ก็คือของนา อันนี้ไถเสร็จไปแล้ว อืม นี่ก็ทำอะไร อันนี้เขาเรียกผานหรือเปล่า เขาเรียกผานไม่รู้หรือเปล่านะปะหรือเปล่านะฮะ <laughs> โอ้ยพูดติด อยากจะคายลิ้นออก อ๋อติดอ่าง ตรงนู้นก็เป็นน้า แล้วก็ป้าป้า แล้วก็แม่อยู่ทางนู้นนะฮะ เมื่อก่อนตรงเนี้ยมันจะไม่มี มันจะเป็นทางเกวียนนะทุกคน แล้วก็หลังๆมาเนี้ยก็เป็นถนนที่เอาหินลูกรังมาเทแล้วแหละ มันก็เดินทางสะดวกขึ้นนะฮะ แล้วก็จะมีบ้าน ตรงนั้นก็มี มีบ้านมี พอมันถนนดีขึ้นเขาก็มาอยู่กันตามทุ่งนานะ อย่างนู่นของป้าก็จะมี จะมีคนมาอยู่เหมือนกัน ทำ ทำเป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะ ป้าก็แอบมีรถไถเล็กอยู่นะทุกคนนะ เอาไว้ เอาไว้หว่านปุ๋ยหยอดปุ๋ยนะ <coughs> ตรงนี้ป่าอ้อยมันขั้นที่นาผมนะ ถ้า ถ้าเลยป่าอ้อยนี้ไปก็จะเป็นที่นาของผมนะ วันนี้จะไม่ตัดต่อนะ เห็นไหม จะมีรถมอเตอร์ไซค์ขี่ สามารถมาอยู่ได้แล้ว ตรงนั้นมีวัวด้วย เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะฮะ ก็จะเป็นถนนทางลูกรัง เริ่มมีบ้านคน เริ่มมีสายไฟเข้ามานะฮะ เริ่มมีสายไฟฟ้าเข้ามาแล้ว แต่ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วแหละนะฮะ ตอนนี้เขาก็เริ่มจะใช้เป็นโซลาร์เซลล์แล้ว อันนี้ทุ่งนานะครับ มันเจริญมากเลยตอนนี้ แบบคนเข้ามาอยู่กันเยอะ กระตุกนิดนึงนะ เพราะว่าผมใช้โหมดซูมนะ อ่ะ เอ่อ จำรุ่นไม่ได้แล้วนะฮะ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ SU นะฮะ Kubota ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ จริงๆอะ เห็นอย่างนี้แล้วก็อยากได้ แต่เราไม่มีตังค์ซื้อนะ เพราะว่ามัน มันแล้วก็ราคาแพงเหมือนกันนะฮะ แต่ถ้ามีสักคันหนึ่งนี่ก็เอาใช้วิ่งรับจ้างได้เลย ทำนาตัวเองด้วยรับจ้างไปด้วย ตอนนี้ก็ไถใกล้เสร็จแล้วนะฮะ โอ้ ลืมพูดชื่อช่อง ตอนนี้ทุกคนกำลังรับชมช่อง Sunny Time นะครับ เป็นการ ตามติดชีวิตรถไถนะ <laughs> เห็นรถไถที่ไหนก็จะถ่ายที่นั่นนะฮะ มันมีครั้งหนึ่งที่เขาถ่าย เอ้ย เขาตัดอ้อยนะฮะ ใช้รถตัดอ้อย ตอนนั้นผมยังไม่ได้ทำช่องแบบเข้าใจการทำช่องก็เลยไม่ได้ถ่าย ตอนนี้ก็ถ่ายเป็นคลิปแล้วนะฮะ ถ่ายยาวๆครับ คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อนะฮะ แต่ก็ไม่ได้พูดคุยกับพี่ที่อยู่บนรถไถนะว่าว่ายังไงนะฮะ เขามารับจ้างนะ นาที่เห็นนี่ก็คือหว่านเม็ดข้าวลงไปแล้ว แล้วก็จะไถกบเขาก็เลยไถในลักษณะนี้ ปีนี้น่าจะโอเค เพราะว่า อ่า สภาพท้องฟ้า ตั้งแต่ผมกลับมาอยู่บ้านนี่ก็รู้สึกว่า แดดกับฝนนี่ครึ่งๆเลยนะ ผมมาอยู่บ้านสิบกว่าวันละกล้องโทรศัพท์ ซัมซุง อันนี้ โน้ต แปด นะฮะ เวลากดซูมเข้าไปเนี่ยมันจะเหลืองเลย ภาพจะออกเหลืองๆนะครับ เพราะว่ามันใช้เลนส์คนละเลนส์กันเนาะ มันมีเลนส์อยู่สองตัว ก็สำหรับคนชอบรถไถนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ยาวๆไปเลย จะไม่ตัดต่อนะครับ เดี๋ยวจะอัปโหลดลงไปในช่อง Sunny Time นะทุกคนนะฮะสวยงามนะฮะ เสียดายผมอาจจะต้องกลับไปทำงานที่กรุงเทพต่อนะฮะ แล้วก็เนี่ยพอได้กลับมาใช้ชีวิต อ่า บ้านนอกอย่างนี้ก็ ก็ดีนะฮะ มันคือชีวิตจริงๆของเราแล้วแหละนะครับผมว่า เพราะเราโหยหาความอิสระเราไม่ได้อยากจะเป็นลูกจ้างไปจนแก่เนาะ ถ้าเรากลับมาอยู่บ้านทำการเกษตรนู่นนี่นั่นก็น่าจะอยู่ได้นะ สมัยนี้มันก็เปลี่ยนไปเนาะ เรามีเพื่อนเยอะขึ้นแล้วฮะ เพื่อนจากโซเชียล อย่างเงี้ย ก็มาช่วยๆกันได้นะฮะ มีอะไรเราก็พึ่งพาอาศัยกันนะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเพื่อนๆนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ส-สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ